สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารงานโดย ดร.สำเริงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ขอรายงานผลการดำเนินงานระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ประสบความสำเร็จและท้าทาย ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแนวทางการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาและการจัดการเรียนการสอนของครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ที่ผ่านมา พบว่าครูผู้สอนบางส่วนยังสอนแบบบรรยายทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่ายและไม่กระตือรือร้นในการเรียน และผู้เรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะในการแก้ปัญหา การเชื่อมโยงความรู้และเทคนิควิธีการสอนมีรูปแบบไม่หลากหลาย ไม่ดึงดูดความสนใจของนักเรียน และจากแนวคิด Teach Less Learn More หรือที่เรียกว่าสอนให้น้อยเรียนให้มาก สพม.สุรินทร์จึงเลือกใช้วิธีการสอนแบบบูรณาการการเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community กับการนิเทศการเรียนการสอนแบบเปิดชั้นเรียน Lesson Study ที่เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในชื่อกิจกรรมการนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน มีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง วิเคราะห์กำหนดจุดพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามรูปแบบ การบริหารจัดการเชิงคุณภาพสำหรับสถานศึกษา ที พี เอส Model for School สาม กำหนดนโยบายการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community ปรับกระบวนทัศน์ชี้ชัดสมรรถนะสู่การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อมุ่งสู่สมรรถนะผู้เรียน นิเทศกำกับติดตามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขยายผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์มีเครือข่ายร่วมพัฒนาครู ดังนี้ เครือข่ายภายนอกประกอบด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษา คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาสพม.สุรินทร์ สำนักงานครูสภา เชฟรอน ซีนิโอสเต็มเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กระบวนการนิเทศ PLCLS สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีนโยบายบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาโดยใช้รูปแบบ ที พี เอส Model สู่ ที พี เอส Model for School ดำเนินการนิเทศทั้งในรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์ ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาที่ลงสู่ผู้เรียน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างแท้จริง เกิดการพัฒนาทั้งครูผู้สอน และทีมงานพัฒนาแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูและผู้บริหารได้รับการประเมินและเชิดชูเกียรติ ให้ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น Smart Teacher และรางวัลผู้บริหารดีเด่น Smart Director โดยมีทีมคณะกรรมการพิจารณาร่วมกันระหว่างศึกษานิเทศ และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก และผู้รับผิดชอบการนิเทศภายในของโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัด ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ โรงเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้กิจกรรม Active Learning ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารร้อยละร้อยร่วมนิเทศกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLCLS ครูผู้สอนร้อยละร้อยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและเรียนรู้สมรรถนะของผู้เรียน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่อิง High Impact Practice เน้นนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์เป็นผู้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาตระหนักถึงความสำคัญในการเอาใจใส่ในการจัดการเรียนรู้ของครู โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีรูปแบบการบริหารตามบริบทเชิงพื้นที่ สถานศึกษาได้รับการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของครูทั้งระบบแบบ Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนในสังกัดมีภาคีเครือข่ายร่วมกัน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นวัฒนธรรมขององค์กรในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานและรางวัล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์และโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ได้รับการคัดเลือกจากสพฐ การขับเคลื่อนต่อยอดการขยายผลโครงการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล Smart Director จำนวน ห้าสิบสี่ คน ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ชนะเลิศระดับประเทศจำนวน สามสิบ รายการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารอบระดับชาติจำนวน หกสิบหก รายการ สถานศึกษาได้รับรางวัล โอ เบก คิว เอ จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน โอ เบก เอส ซี คิว เอ จำนวน เจ็ด โรงเรียน ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานสพฐ ระดับคุณภาพ ห้า ระดับดีเยี่ยม นำเสนอผลการปฏิบัติงานที่ดีต่อเครือข่าย สิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ในกิจกรรมประชุมภาคีเครือข่ายระดับชาติและนานาชาติ นำเสนอผลงานมหกรรมวิชาการสพม.สุรินทร์ ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง สื่อนวัตกรรมสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนมีน้อย สอง ความแตกต่างของครูในหลายช่วงวัย การรับรู้และการพัฒนาเกิดขึ้นได้แตกต่างกัน สาม สถานการณ์โควิดยังไม่เบาบาง ส่งผลต่อความพร้อมของครูและผู้เรียน สี่ ผู้บริหารบางส่วนมีความรู้ความเข้าใจในเชิงวิชาการน้อย ไม่มั่นใจในการนิเทศครู ต้องได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจในการนิเทศ ให้คำแนะนำครูและนิเทศทางวิชาการ ห้า โรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขนาดกลางมีครูจำนวนจำกัด การจัดตารางให้ครูสามารถมา พี แอล ซี ร่วมกันเป็นไปได้ยาก และขาดแกนนำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ แนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง สร้างความเข้มแข็งการพัฒนากระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ที่เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูมีวิทยาฐานะสูงขึ้นตามเกณฑ์ ว พี เอ สอง สร้างวัฒนธรรมองค์กรในสถานศึกษาผ่านกระบวนการนิเทศ โดยใช้ พี แอล ซี แอล เอส ที่เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ติดตามประเมินผลให้ขวัญและกำลังใจ และสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ สี่ ขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วย ที พี เอส Model สู่ ที พี เอส Model for School ส่งเสริมทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย Active Learning ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบบเปิดชั้นเรียน Lesson Study ที่เข้มแข็ง และสามารถพัฒนาการจัดการศึกษาได้อย่างยั่งยืนตามบริบทแต่ละสถานศึกษา ห้า สร้างความเข้มแข็งให้บุคลากรในสถานศึกษา ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีทีมศึกษานิเทศ เป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำช่วยเหลือเติมเต็ม หก ส่งเสริมให้กระบวนการนิเทศติดตามเชิงประจักษ์ลงพื้นที่โรงเรียน ห้องเรียนอย่างจริงจัง และมีผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา กตปน ร่วมนิเทศแนะนำสถานศึกษาในทุกด้าน ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสำหรับสพฐ ข้อเสนอแนะต่อการจัดกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ดีที่ส่งผลให้เกิดการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู ควรขยายเครือข่ายไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่น โรงเรียนอื่นอย่างทั่วถึง และควรให้โรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีทรัพยากรเพียงพอ เป็นพี่เลี้ยงไปให้กับโรงเรียนขนาดเล็กและขนาดกลาง การกำกับนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรม ควรกำหนดปฏิทินการดำเนินงานให้ชัดเจน และสอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน การรายงานผลการดำเนินงานระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ประสบความสำเร็จและท้าทาย นายสำเริงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรตลอดจนสถานศึกษา มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการการศึกษา เพื่อเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ใช้ข้อมูลและองค์ความรู้เป็นฐานในการปฏิบัติงาน โดยการประสานความร่วมมือจากทุกส่วนในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดีคนเก่ง มีความสุข รักการเรียนรู้ และส่งผลต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืน